สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานะครับรีวิวหน้าจอ MID ตัวใหม่นะครับของโมเดล 2024 นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ 7 นิ้วนะฮะ ได้ตั้งแต่เกรด Z ขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ รูปแบบใหม่หมดเลยนะครับ ดูละเอียดขึ้นชัดขึ้นแล้วก็ สวยงามนะครับ ตามยุคสมัยมากขึ้นนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็เกียร์นะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะ PRND พอเข้าเกียร์ถอยเห็นไหมฮะเซ็นเซอร์ก็ขึ้นนะฮะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราปิด parking sensor off ก็หายไปนะฮะตรงนี้ กดเปิดเหมือนเดิมนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะคือหน้าจอนี้เห็นไหมฮะ มีตัวบอกองศาพวงมาลัยแล้วนะครับ ตรงนี้ นะครับ เมื่อก่อนจะมีแค่ใน MU-X นะฮะตอนนี้มีให้แล้วนะครับใน Pickup นะครับ ขออนุญาต มาที่เกียร์ D นะฮะ ก็ manual mode นะฮะเหมือนเดิมนะฮะเกียร์1เกียร์2ได้ยังเกียร์6เลย นะครับ เมนูนะฮะก็ ด้านซ้ายสุดนะครับ ก็จะเป็นวัดรอบนะครับ แล้วก็ด้านขวาก็จะมีนะฮะด้านบนนะครับจะเป็น อุณหภูมินะครับ หม้อน้ำนะฮะแล้วก็ ล่างก็จะเป็นน้ำมันนะฮะอันนี้ขีดตกนะฮะยังไม่ได้เติมนะครับ ตรงนี้ หน้าจอนะครับ ก็ตั้งค่าได้เหมือน โมเดล 2023 เลยนะฮะแค่เปลี่ยนรูปแบบนะครับเวลาตั้งค่าก็นะฮะ3ปุ่มนี้นะครับ3ปุ่มนี้เลยนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ตกลง กดปุ่มกลางนะครับเพื่อรีเซ็ตนะครับ อย่างนี้นะฮะจะเป็นทริปอันแรกเลยเห็นไหมฮะทริป A นะครับทริปเนี้ยวิ่งมา 9.3 กิโลเมตรนะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 10.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ อัตราความเร็วเฉลี่ยนะฮะ 26 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็บิดกุญแจ on ไว้เนี่ย 21 นาที นะครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมรีเซ็ตให้ดูนะครับ กดค้าง กดตัวนี้ค้างนะครับ ทุกอย่างเป็นศูนย์แล้วนะครับ ยกเว้นนะฮะ ODO ด้านล่างนะครับ อันนี้คือไมล์รวมของรถคันนี้นะครับ 35 กิโล ต่อมาที่ B นะฮะ กดค้างเช่นกันฮะรีเซ็ต เรียบร้อยนะฮะ ต่อมาก็อันนี้เป็น ISUZU Insight นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเหยียบคันเร่งเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้น ตัวนี้ก็จะบอก เป็นกราฟให้นะฮะว่า ขับประหยัดไหมขับกินน้ำมันไหมอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็ เป็น หน้าว่างนะฮะ อันนี้ก็เครื่องเสียงนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเปิดนิดนึง เปิดขึ้นก็ เป็นเครื่องเสียงขึ้นนะฮะ นี้ ทีนี้ตัวนี้ก็จะมีนะฮะAdaptive Cruise Control นะฮะตรงนี้ก็จะบอก เป็นสวยเลยนะฮะ3มิตินะครับเปิดปิดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะฮะ ก็มีนะครับเปิดปิดระบบนะครับตั้งระยะนะครับ บวกลบนะครับ รีซูมนะฮะ ขออนุญาตลองเปิดระบบนิดนึง นี่ฮะพอเปิดแล้วโอ้ล้ำมาก พอกดเปิดเนี่ยหน้าจอเปลี่ยนเลยเป็นแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตตั้งระยะอันนี้3ขีดนะฮะ2ขีด1ขีดนะครับ ไปล้ำเลย นะฮะ ตรงนี้นะครับ กดทีก็จะเป็น limit limit ก็กด พอกดเสร็จนะฮะกดเซตเราก็จะเหยียบได้ไม่เกินนี้ limit นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตลองบวกดู ถ้ากดที1ขึ้นทีละ1กิโลเมตรนะฮะกดค้างขึ้นทีละ5เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าทีนี้หน้าจอมันจะละเอียดกว่า โฉม23เยอะเลยนะครับ อันนี้คือเรา สบายใจแล้วมันใหญ่ขึ้นนะฮะ มองได้ชัดเจนเลยนะฮะ กดทีก็ปิดระบบ เปิดนะฮะ ตรงนี้นะครับถ้ากดเบิ้ลมันจะเป็น limit นะฮะ มีประโยชน์มากอันนี้นะครับ ถัดมาพอเรากดเลื่อนนะฮะมันก็จะกลับมาที่หน้าจอเดิม อันนี้ดีมากนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นองศานะครับของรถนะครับว่ารถเอียงหรือเปล่าตรงนี้ นะครับอันนี้ดีมีประโยชน์มากเลยเผื่อเราไปจอดเนินจอดอะไรเงี้ยเราจะได้ทราบนะฮะ การตั้งค่า ก็มานี้คำแนะนำอันนี้ก็เพิ่มมาใหม่นะฮะโฉมเดิมเนี่ย2023นั้นไม่มีนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่านิดนึงนะครับเดี๋ยวเข้าไปให้ดูนะกดเข้าไปก็จะมีนะฮะอันนี้เหมือนเดิมเลยเหมือน2023เลยนะครับ ก็มีการรักษานะครับมาตราวัดต่างๆเดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่ามาตราวัดให้ดูนะฮะการปรับแต่ง ขออนุญาตลองนิดนึงนะฮะรายการส่วนบน ปฏิทินนะครับ ที่เลือกก็จะมีขออนุญาตเป็น อุณหภูมิละกัน ระยะทางที่สามารถขับได้โอเคนี่ดีกว่า อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะฮะไม่เหมือนเดิมนะครับประมาณนี้ ส่วนใหญ่ข้างบนผมจะแนะนำเป็นอุณหภูมิแล้วก็ระยะทางที่ขับได้นะเพราะว่า เวลาวันที่จะให้ดูจอนี้ดีกว่านะครับตรงนี้เพราะมันยิงดาวเทียมเนอะมันตรงแน่นอนนะฮะ สิ้นสุดนะครับมาเมนูหลักเหมือนเดิมนะฮะก็จะมีพวกไฟฟ้าตัวถังนะครับเดี๋ยวเข้าไปที่ตัวช่วยการขับขี่นิดนึง พวกนี้ก็จะสามารถปิดระบบต่างๆได้เช่นอันนี้นะฮะเบรกฉุกเฉินเดี๋ยวขออนุญาตลองปิดให้ดูนิดนึงนะฮะ นี้เปิดใช้งานอยู่นะขออนุญาตลองปิด ปิดตรงนี้ก็จะขึ้นนะฮะตรงนี้เลย นะครับเหมือนตอนฝนตกนะฮะระบบ มันจับไม่ได้แล้วมันจับทางไม่ได้ นะฮะมันฝนตกมันก็บดบังทัศนวิสัยมันก็จะ ออฟให้ชั่วคราวพอฝนหยุดตกหรือว่าตกน้อยลงเนี่ย มันก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะขออนุญาตเปิดไว้นะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับ มีระบบก็ใช้ดีกว่านะครับ แล้วก็พวกความไวอ่ะอันนี้สำคัญเลยนะฮะ ก็อันนี้มาตรฐานเนอะไกลไปก็ไม่ดีนะฮะ เดี๋ยวพอมันเบรกก่อนแล้วใครเขามาชนท้ายเรา ประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ